ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC soonthornchai ครับในคลิปนี้ มาอัปเดตไม้ที่ได้มีการปักชำขยายเพิ่มเติมนะฮะ กับวันว่างๆ ช่วงวันหยุด นี่ก็เป็นหมากผู้หมากเมียปักชำกิ่ง ใส่ถุงดำตรงนี้แล้วก็ โรยปกคลุมไปด้วยกาบมะพร้าวสับเพื่อรักษาความชื้นนะ ตัวนี้ก็มี3กิ่ง อันนี้2กิ่งครับหมากผู้หมากเมีย ถัดมานี่ก็เป็น ฟ็อกเทลครับผม5 6 7 8 9 10 12ต้นนะ นี่ครับ ก็แยกใส่ถุงดำเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่ เนี่ย ไปเพาะโดยหลักการธรรมชาติเสร็จก็ นำมาใส่ถุงดำอนุบาลไว้อีกรอบที่2นะ จากนั้นก็อาจจะแยกใส่กระถาง คงอีกนานนะครับผมก็เรา ดูไปแล้วก็น่าจะฟื้นได้ดีนี่ก็ เป็นกลุ่มที่ นำใส่ถุงดำเมื่อวานนี้ อันนี้กลุ่มใหม่นะ อันนี้กลุ่มที่ ใส่ถุงดำไว้ นี่ดูแล้วก็น่าจะฟื้นตัวแล้วอยู่บริเวณร่มลำไร ฟ็อกเทลครับ5 6 7 8 9 10 11 12 13ต้นด้วยกัน ฟ็อกเทล ใส่ถุงดำไว้แล้วก็นี่ก็เป็น คามิลอนนะครับก็ได้ปักชำขยายแล้วนะครับ อันนี้ก็พลูฉลุนะไม้ตระกูลฟิโลเดนดอน ก็ฟื้นฟูเขานิดนึงครับ นี่เป็นฟ็อกเทลครับปาล์มฟ็อกเทลต้นประมาณ ความสูงประมาณ 60-70 เซนติเมตร นี่ก็น่าจะเป็น จำไม่ได้แล้วนะฮะ อโกนิมา เขียวหมื่นปีหรือเปล่า ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นปักชำไว้นะครับเปลี่ยนดินปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง รอลุ้นกันอีกแล้วก็กระเทียมเถานะครับ หนึ่งกระถางแล้วก็เปลี่ยนดินปลูกเปลี่ยนกระถางใหม่เพิ่มไซส์ใหญ่กว่าเดิม อภินันทนาการจากน้าหน่อยนะครับเกือบไม่รอดแล้ว เป็นช่วงที่ได้ฟื้นฟูเปลี่ยนดินปลูก แล้วก็นี่ก็เศรษฐีเรือนใน นี่ครับลักษณะใบเป็นอย่างนี้ครับ มีไม่เยอะครับ นี่น่าจะมีอยู่2หรือ3กระถาง อันนี้ก็ได้ฟื้นฟูแล้ว ใส่กระถาง6นิ้ว4นิ้วครับผม อันนี้เป็นไซส์6นิ้ว อันนี้ขาไก่ด่างครับผม ฟื้นฟูเติมดินปลูก นี่ก็เป็นเนียมหูเสือครับผม หนึ่งต้น สวยๆใบหอมฉุนนะ สรรพคุณดีมากเป็นผักชั้นดีแล้วก็เป็นปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะฮะ เนียมหูเสือ กลิ่นฉุนรสเผ็ดร้อน จิ้ม กับลาบเนี่ยจะเหมาะมาก ก็นี่ก็เป็น รวยไม่เลิกครับรวยไม่เลิก อันนี้ก็น่าจะเป็น จำไม่ได้ละโกนิมา ใบ อยู่ในร่มออกสีเขียวถ้า อันนี้มันนีแดงหรือเปล่าครับเนี่ย พอที่อยู่ในร่มมันเลยออกสีแบบเขียว เดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงกันครับมี นี่ครับใบสวยๆนี่ครับ เปลี่ยนจาก4นิ้วเป็น6นิ้วครับผม นี่ก็มีอยู่หลายกระถางกัน ฟื้นฟูด่วนเลยครับเนี่ย อันนี้ น่าจะเป็น เมล็ดผีพวนนะครับเนี่ย หมากผีพวน ก็ลองชำไว้นะยังไม่เกิดนะ รอลุ้นกันต่อไป นี่ก็ ลิ้นมังกร ใบกลมนะครับหรือว่า ว่าน งวงช้างนะครับ งาช้างนะครับเนี่ย งาช้าง ลิ้นมังกรใบกลมแล้วก็มีเกิดแซมมาด้วยนี่ก็จะน่าเป็น ไม่แน่ใจละ เนี่ย เป็นลูกไม้หรือเปล่าครับหรือว่า จำไม่ได้จริงๆเนี่ย ไม่แน่ใจ สำหรับบอนสีสวยๆเนี่ย ไม่จุดหนึ่งครับ นี่ก็เป็น โชคเก้าชั้นนะ ใบแข็งแรงทนทานดีมากเนี่ย ดู ได้ฟื้นฟูได้รับแสงแดดมากขึ้นก็ ส่งผลดีแล้วก็ใส่ จุลินทรีย์นมเข้าไปแล้ว2รอบเพื่อดูสดชื่น ก็ดูใบนะเนี่ยใบชันเลยแสดงว่า ได้ผลนะสังเกตตรงนี้ บำรุงแร่ธาตุให้กับเขานะ หรือว่าเป็นเรื่องของอาหารเสริม ถัดมาตรงนี้นะครับก็ ขุนโจรกลับใจครับผมนี่ เปลี่ยนจากกระถาง6 นิ้วฮะ6 นิ้ว เป็น มาเป็นกระถางดินเผา อันนี้น่าจะ8 นิ้วครับผม เนี่ย ไม้ประดับมงคล ขุนโจรกลับใจหรือเพชรนารายณ์นะครับผม สวยๆตรงนี้น่าจะมีเหลืออยู่ประมาณ3 กระถางนะครับเดี๋ยวสำรวจดูอีกทีนะ ดู การเรียงใบของเขาครับ เรียงเป็นชั้นขึ้นมานะ ลักษณะก้านใบก็จะคล้ายกับรูปหอกนะ เนี่ยไม้ประดับมงคลโบราณ ขุนโจรกลับใจ นี่ก็น่าจะเลี้ยงน้ำได้ด้วยนะแล้วก็ใส่ในดินปลูกก็ได้เช่นกัน เพิ่มเติมตรงนี้ครับเป็น ไผ่ญี่ปุ่นหรือไผ่มังกรทองนะผมกำลังสวยเลย ให้ได้รับแสง น่าปลูกมากครับผม นี่กวักเขียวมรกตครับผม โอเคครับ สำหรับในคลิปนี้ก็พามาชมไม้ประดับที่ได้ทำการฟื้นฟูเปลี่ยนดินปลูก นะครับ ขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีไม่ใช้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ